ไม่พอใจพยายามจะปาดหน้ารถนักเรียนกลับแล้วขับไล่บี้ตามรถนักเรียนท่านผู้ชมจะเห็นไหมรถสองแถวน่ะนี่ หกล้อคันนี้พยายามจะปาดก่อนในจังหวะสะพาน แล้วจากนั้นขับไล่บี้ตามแบบนี้ นี่ ในนั้นเนี่ยมีเด็ก10 กว่าคนท่านผู้ชมฮะ แล้วก็บี้เด็กๆบอกบี้มา
เนี่ยเร็วด้วยค่ะ
แล้วพยายามจะเบียดให้ตกขอบทาง พยายามจะเบียด ท่านผู้ชมฮะ
คือเตรียมปาดเลย เตรียมปาดเลย
วงจรปิดบริเวณสี่แยกเนี่ยบันทึกภาพอย่างที่เห็นนี่แหละ
ชนรถเครื่อง
หกล้อพยายามจะปาดรถรับส่งนักเรียนที่มีนักเรียนนั่งอยู่เต็มรถ
แต่โชคดีนะคะว่าจุดนี้มีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวตัดหน้าหกล้อก็เลยปาดไม่ได้ แต่ว่า
แล้วเร่งเครื่องตามควันขโมงเลยเห็นไหม
ตาม ควันดำปีด้วยค่ะ
และอีกจุดหนึ่ง
มีวงจรปิดจับภาพไว้ได้ตอนที่หกล้อขับตามรถรับส่งนักเรียนอย่างรวดเร็ว แล้วก็จี้ท้ายมากเป็นภาพนี้ค่ะ
นักข่าวถามคนขับรถ ประจำทางที่รับนักเรียน
รถรับส่งนักเรียน
ลุงสมศักดิ์สมคำเพชรอายุ66แกรับส่งนักเรียนกับชาวบ้านกับผู้ปกครอง แกบอกเลย รับนักเรียนมาครบกำลังจะกลับมาถึงจุดสะพานต่างระดับที่ราชบุรีจุดนี้เนี่ยที่ตำบลบางป่าอำเภอเมืองราชบุรี
คือจุด ใช่จุดนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณลุงสมศักดิ์บอกว่ามันมีอุบัติเหตุ คุณลุงสมศักดิ์ก็เลยหักออกขวา เพราะว่าพยายามจะหลบอุบัติเหตุ แต่มองแล้วนะว่ามันโล่งก็หักออกขวา พอเลยจุดที่เกิดอุบัติเหตุก็หักรถเข้าซ้ายจังหวะนั้นแหละที่คิดว่ารถหกล้ออาจจะไม่พอใจ เพราะหลังจากนั้นไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่ารถหกล้อมาชนท้าย แต่ทางคุณลุงสมศักดิ์ก็ไม่ได้ติดใจเอาความ เพราะมองว่าก็แค่เล็กน้อยและ
สักพัก
เด็กๆก็ไม่มีแผลด้วย สักพักหกล้อตามบี้มา ปาดหน้า พอปาดหน้าได้เสร็จลงมาดึงกุญแจรถ แล้วปาค่ะ
ปากุญแจไปโดนเด็ก2 คน
ใช่ ต่อมา
คนที่ขับหกล้ออายุแค่25 ปีทราบชื่อแล้วชื่อจักรพันธ์เสียงใหญ่
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น ลงคว้ากุญแจแล้วขึ้นรถต่อขับไปส่งเด็กแต่ปรากฏว่าระหว่างทาง ยังจี้ยังเบียด เด็กๆบอกหกล้อขับติดท้ายเลยพยายามจะเบียดให้ตกข้างทางแกล้งเบรกกันชั้นชิด
จนกระทั่งมาถึงจุดที่จอดกันทั้งสองคันอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะ คือคุณลุงสมศักดิ์เขามองว่าไปต่อไม่ได้ละ ตัดสินใจจอดรถหน้าบ้านผู้ปกครองท่านหนึ่ง รถหกล้อก็ตามมาปาดหน้า คราวนี้ลงมาต่อยลุงสมศักดิ์เลยนะคะ ผู้ปกครองเห็นก็เลยไปล็อกตัวนายจักรพันธ์คนขับรถหกล้อ แล้วก็แจ้งตำรวจสภ.เมืองราชบุรีให้เข้ามาระงับเหตุ